ถ้าต่างประเทศพุ่นผู้ใดสิมาหันจัก
เฮ้ย
อืม
หาย่างตี
เออเอาว่า
หกย่างเอาประตูมา
ทายเอา
หกก็หาหกคนตัว
ว้าวโอ้จัน
หา หาตัวใส่หาดิน
หกย่าง สามมา
บนหรือล่างบัดนี้
บน
บนหรือล่างห้าหกห้าหยังเนี่ย
โอ้ มันสิเป็นหยังล่ะ
ผู้ ผู้ใดว่ากันอีหยังก่อนว่าอ่ะตีนเหยียบอีหยังก่อน
โอ้ยเขาเฮ็ดดูมือประตูเหือมตาย
ผู้ใดเฮ็ด
ใครใคร
คนมาจากทางไหนบุมาจากมือนั่นนะเจ้ามานะ
โอ้พูดมาตั้งจากสองห้องพุ่นน่ะสองคนน่ะ
เฮ้ย
เขาเจ้าเฮ็ดจังไดเขาเจ้าเฮ็ดใดเฮ็ดเอาน้ำคนตายนี่เขาเจ้าเฮ็ดใด
หก หกอย่าง บ่บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าเขาเจ้าบักเขีย
เอ้าเขาเจ้า
เห็นบักเขียบักเขียมันย่างหกบ่
โอ้ บักเขือใส่
เออเขาปาด
เอาบักเขียใส่หก
ไอ้พาข้าวเอาบักเขือใส่
เจ้าปาดบักเขียใส่อันอัน
ว่า
ในโลง
ใส่กระโหลงบ่
เออ
ตัวเลขลอยขึ้นมาเลยบ่บัด
ไว้เห็นตัวเลขก็เห็นแล้วบักเขียไม่เบิ่งเนี่ย
หกมังก้างละ
บ่
หกมันกล้าก็ไปเบิ่งน้ำเพิ่นบัดนี้บ่เสียใจปานใดก็เลยไปเบิ่ง
ติ
บ่
เออ
ก็ว่าหกอีหลีบัดนี้เอาหยังใส่เพิ่นว่า ก็เลยบอกว่า
เออ
ยายนึงว่า ถ้าหกมีมันต้องมีสาม เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ
คันหกมีต้องมีสาม
้
อืม
เอ้าก็เพื่อน
หา ห้าสามหกกันบ่บัด
พอตัวไส้นี่มักตัวใดซั่นน่ะ
มักหายังวะ
มักหางว่านี่เป็นหยังคือได้มักหาให้ถามดู
เออ ฮะ
เป็นหยังคือได้มักหา
เอามันฝันเป็นล่างๆอยู่นี่แหละมันบ่ชัดเจนมันบ่ชัดเจน
ฝันเป็นล่างๆฝันว่าจังไดฝันฝันเป็นเห็นเป็นเลขบ่คือฝันจังได
ก็เลยคิดว่า คิดว่าก็มักหา ฝันว่า ผู้เฒ่าผู้ชาย
อา
มาหาผู้หนึ่ง
โอ
แต่ว่าบ่บอกเลข
้ บ่บอกเลข
เออก็เลยตีว่าเป็นหาซื่อๆ
บ่
เออ
อื
ก็เลยคิดมักหา
ม
เฝ้านี้ไหมล่ะ
แต่นี่
ไปกินน้ำก่อนว่าคอแห้งแล้วบ่
จังว่า หมู่เอาหาเอาสามใส่สิเป็นหาสามบ่
แม่น
บ่ซันได้สามมาใส่มาใส่หั่นนี่
หมู่เว้าว่าเอาสามไซเดอร์นะ
โอ้ในฝันบ่
บ่อยู่นี่ละ
เดี๋ยวนี้แหละ
โอ้หลังจากตื่นขึ้นมา
นำนี่แหละ
เออ
อืม
ก็เลยว่าได้แต่หาตัวเดียว
บ่
เสี่ยวยังใส่เนาะว่าซั่น
บ่
หมู่ก็ว่าเอาสามใส่
อา
มันสิเป็นหาสามบ่
ยังกินน้ำ
บ่ล่างกับบนน่ะทุกทีบ่มั่นใจได้นี่ว่าสิออกล่างออกบน
ครับผม แต่ว่าคิดมักจั่งซั้น
เออขึ้นมาจังซั่น
โดยส่วนมากนั่นเคยฝันแล้วถูกบ่นี่คันคันฝันเกี่ยวกับผู้เฒ่าผู้โถงที่เลขมันมักเป็นตัวใด
โอ้คือว่าหันว่างวดก่อนงวดมันออก แปดสามบ่
ครับ
วันว่าเขามาไล่ยิง
ครับ
มาไล่ยิงสองคนผู้ชายน่ะ
ครับ
ไล่ยิงแล้วไปลงสาน้ำกันสามคนน่ะ
ครับผม
โอ้ยเลขล่างคักๆเนาะ
อืมเขาละบ่ เขาละบ่ขาเฮาบานนี่ไปลงสาน้ำกันบานเนี่ยมันเป็นตัวใดวะซั่น
บ่
อันผู้ไล่ฆ่าน่ะ
เออสองคนน่ะปืนยิงอะไรปืนยิงเฮาน่ะเออ
ไล่ฆ่ากันอยู่ดีๆ ไปลงน้ำเล่นนำกัน
อืม
ลงสาน้ำกันบานนี่ มันก็ บานนี้มันก็มาออก
หรือเพิ่นนี้ยัง
แปดสามตัวล่าง
โอ้ย
อยู่ข้างน้ำ
มันตรงๆเลยตัวนั้นปืนเป็น
เออนั่นแหละ
บ่คือเปียง
แปดเนาะแม่นบ่
เออ
อืมปืน
ก็เจ้าของก็บ่ได้ซื้อแล้ว
ลงก็ลงสาบัดนี้ลงไปทางล่างบัดนี้เนาะโอ้สร้างว่าแท้
นั่นแหละ อืม ไป
สามคนบัดนี้
สามคน
อืม
คุณน่ะ
สามกับเจ้าของ
อืมๆ อืม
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 นั่นล่ะผู้ชายผู้ซุ่มไล่ยิงเฮาสองคนถือปืนไล่ยิงซั่น
อืม ว่า
เฮาก็แล่นลงสาเพิ่นก็ลงน้ำมันลงลงซื่อๆบ่บ่เฮ็ดหยังกันบาดนี้
ครับผม
อยู่นำกันซื่อๆนี่
ไปแช่น้ำอยู่ในกันอยู่หั่นในฝัน
เออ
ห่วย
ขึ้นมาแก้เด็กสู้เด็ก
อิหยัง
จับอยู่กับกู
น้อยซุมนี้ฟัง
เออ
ว่า
คนเพิ่นเห่อเลย
ตามรอไปขี่ได้ขี่
อืม
เออหลายโพด
จักรยานนั้นนะ
ลืมนี่เลขเจ้าของบาด
โอ้ลืมเลขเจ้าของก็เลยบ่ได้จักบาทโอ้ย
เลยบ่ได้
อันนั้นที่เลย
เสียดายเด้เนาะ
เออ
มาเล่นบ่มามามาเข้ามา
เด็กน้อยซุมนี้ก็ว่าอยู่
อืมอืม อืม
โอ้ยเฝ้าเที่ยว
ลืมเนาะเฮาว่าซั่น
อืม
นี่
เออ
มันเฝ้าอยู่
เอาบัดทีนี้ว่าฝันลางๆงวดนี้น่ะ ลางขนาดจนจำบ่ได้จักอย่างเลยบ่คือลางคัก
เฮ้ยเฮ้ย เจ้าเข้าเจ้า
เอ้าจำบ่ได้จังไดก็ยังว่าเราเห็นผู้เฒ่าก็ยังว่า
ลางแน่ บ่แม่นก็เห็นแต่ผู้เฒ่าซื่อๆนั่นแหม
เป็นผู้เฒ่าผู้ชายผู้เฒ่าเออหั่นละก็เลยตีว่าเป็นเลขห้าซื่อๆ
เห็นเท่านั้นน่ะ
เออ
อืม
เท่านั้นล่ะก็เลย
ผู้เฒ่าคือตีเป็นห้าคือว่าตีเป็นเก้า
ซั้นเดะ
ฮะ
เฒ่าส่ำใด
ก็นี่ให้เด้เฮา
ผู้แขนไหนไง
โอ
นี่เด้หา
ลบการกับผู้สังคิวน่ะ
้
เฮาตีเฮาหา
ครับผม
อันนี้
อืมเป็นซั่น
ก็เลยตีว่าหา
สิบ่ห้าเก้าซะบ่ซั้น
ก็บ่แน่
ก็ผู้เฒ่าเนาะ
อืม
ห่วยเรื่องมาแม่มาฝันน่ะ
อ่ะตัวเลือตัวเลือ
เฒ่าผู้ชาย
เอาอีฟ้ามานั่นด้วยนี่คือว่าได้เลขมาจากงานศพตัวหึมมาเบิ่งมาเว้าสู่ฟังดูดิเร็ว
หกเก้าห้าสามไปซั่น เก้าห้าสามสามห้าเก้าไปซั่นแล้ว
อันนั้นแล้วเอา
บ่
ภายในนี่ละ
เก้า
ยินมา
น้ำบ่
ถ้าเจ้าฝันเจ้าฝันมันสิเป็น
มาเว้าสู่ฟังซะก่อน
เป็นลางเดะเนาะ คันเจ้าฝัน
เออเป็นล่างแหละ
อันนี้เห็นผู้เฒ่าซื่อซื่อจักสิไปล่างไปบนติมันบ่มีหม้องไป
เออ จักที่ไปล่างไปบน
อ๋ออันงวดมหันเพิ่นแล่นลง
แม่นบ่
เดี๋ยว
สาได้เป็นล่าง
เออ ก็จั่งว่าว่า
เออมันแล่นลงสาได้บางหัน
ว่าได้คักได้เนี่ยจะได้มาเป็นตนเป็นโต
บัดนี้บ่มีทางไปบ่เห็นซื่อซื่อ
บ่มีทางไป
โอ้ก็ได้หกกะกะโอ้ได้
เออบ่แล่นลง
อืม
หกกะคักนี่แหละ
นั่งใกล้ใกล้กันนี่
หรือบักเขีย
นั่งนั่งใกล้ๆกันนะมันหล่น
เอา
อย่าไปนั่งไกลกันหลาย
มันหล่นกล้อง
มันเรียง
มันหล่นกล้องนั่งใกล้ๆกันนะ
โอ้มันที่ตกเตียงเนาะ
อ่า
อืม มันสิตกเตียงเออ
อืมคือว่าถืออยู่เรื่อยอยู่เรียกน่ะ
โอ้ย
เอา
เชื่อว่างหันสามสามเนี่ย
เออเอา
ตัวหึมตัวหึมเว้าเพิ่นเลขตัวหึม
เด็กถูกตัวห้ำนี่
เพิ่นเพิ่นไม่เฮ็ดเอาน่ะเพิ่นปาดบักเขือ
เออบักเขือ
ปาดบักเขือไว้ใต้ลงซั่นบ่แล้วเห็นเป็นตัวใดบัดนี้เอาจะแน่ๆดู
เห็นแต่เลขหกตัวเดียว
เจ้าเจ้าได้เบิ่งนำเพิ่นบ่
ได้เบิ่ง
เห็นเลขหกบ่
เออมีแต่เลขหก
เลข
บ่
เลขฟ้าโล่งตัวใดบัดเห็นบักไอ้เอามาอ้างอยู่หั่นเห็นสามตัว
เลขฟ้าลงให้เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
เห็นบักไอ้มาอ้าอ้าอ้าอยู่หั่นว่า
เลขฟ้าลงเจ็ดสี่สอง
เลขปลาลงเจ็ดสี่สอง
เออเจ็ดสี่สอง
โอ้
เลขฟ้าลง
แล้วคือมักน้ำข้าเจ้าว่าวันนี้เลขมะเขือข้าเจ้าหกนะ
คือมากอยู่นี่บักเขีย
อืม
ลูกสาวเป็น
เอา
ลูกสาวเป็นเขียนเอา
มันหาหกมันเคยมาเดิเนาะประตูมาหามึงมาหกก็หาหก
อืม
เอาใส่
หกหา
ก็ห้า
กันตัว
ตัวเลขเออ
หก
ใช่กัน
เอาใส่กันตัว
หันแล้ว เออหันแล้ว
อ่ะผู้นี้ได้มาหกมันมาผู้นี้ได้มาห้า
เออ เออหันละคนละตัวใส่กันเลย
อ่า สองประตูนี่ก็เป็นห้าหกพอดีตัว
อืมคืนเลย
นี่ออกวันศุกร์บอก
เออ
มีหกมีนั่นแล้ววัน
หนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามวันอังคารสี่พุธห้าพฤหัสหกวันศุกร์แน่
นั่นนั่นแปลว่าเสี้ยนเลขนี่นี่ถ้ากระถามวันจังสี่เสี้ยนเลขนี่
มีหกมีห้า
เออเออมาที่ใส่
เป็นหยังคือถามว่าเลขออกวันใดวันใดวันมันเฮ็ดเลขเป็นแต่นี่
ห้าหกหกห้า
อืม
วันมันมีสูตรเลขแต่
เพิ่นเอาตามวันตัว
ตามวันเฮ็ดหยัง
ตามวันนี่
คันวัน
เขาเบิดทุกวันมันเข้า
ฮะ
มันเข้าเข้าตัวตัวเดียวแต่ว่าหาจับใส่เอา
บอกมาตัวใดบาดคันว่าเข้าหมดซุมื้อเข้าหมดซุงวด
ก็ว่าวันศุกร์ก็หกทนแล้วเพิ่นว่านี่อ้ายว่า
อืม
วันศุกร์
วันศุกร์กับหก
วันศุกร์หก
อืม
เอ้ามันมาเข้ากับเลขมะเขือตัวหึ่มพอดีตัวนี้
เออเขาเรียกเขาเรียกว่าเขียนเนาะ
บ่เอาตัวหึ่มตายโดนมาได้ดอก
อืม เขาเพิ่นวันที่แปดว่าหั่น
วันที่แปดว่างั้น เน้นให้ดูป่ะนี่ว่าเลขบักเอ่อเลขฟ้าโล่งน่ะเป็นจังได ตัวใดก่อนที่ว่าควบเก่าบ่
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สองเลขมะเขือหก
มันคือบ่
เอามาปนกันเลยหกเจ็ดสี่สองอยู่ในหันแล้วก็เอาเลขตัวไส้มาปนน้ำหาห้าหกเจ็ดสี่สอง
เออก็จังซั่นแหล้ว
อืม
เลยจับใจ
ห้าหกแล้วก็เจ็ดสี่สอง
แต่ว่า
จับใจเอาแล้ว
นั่นตัว วันนี้ฝันดีว่าวันนี้ได้เลขตัวหึ่มมาแล้วนะ
เพิ่นไปหามือเผาเพิ่นเผาแล้วไปหาอยู่นะเพิ่นเพิ่น
เอาสร้างว่าแต่
เอาเรื่องจริงบ่นี่
เพิ่นสิไปกินข้าวนี่น้ำตลอด
เพิ่นตายไปนี่เพิ่น
โอ้ ตายแล้วนี่
ตายแล้ว
ตายแล้ว
กะเผาแล้วนั่น
เผา
เออ
แหม
แล้ว
เผาเพิ่นเผาเพิ่นจังมื้อนี้ยามมื้อแลงมันก็ไปหา
อ้าว
บ่ฝันบ่บัดนี้
ฝันเห็นขี่จักรยานคันห่างๆแกนหลอก
โอ้
เออเออคันเพิ่นเคยขี่น่ะ
ไปฮอดไป เว้ย
แน่ไม่หยังเอ้ยบัดนี้
มาเฮาว่ามันค้นเข้ามา
โอ
อืม้
เฮาว่านสิกัดสิกินดุ
อยู่ในฝันน่ะหมาเฮาบ่
โดดดงดงเมื่อนี้ฝันเดียวเห็นสิ
เนี่ย
แล่นออกไปเบิ่งกี่หีบเดี๋ยวนอนอยู่น่ะ
เนี่ยคือว่าเห็นในฝันซั่น
บ้านนี้ไปบ้านนี้เพิ่นไปแล้วโอ้มันมีคนบ่บ้านตุแผนไปนาบ่แม่นบ้านไปแล้วมันหนีมาไปเห็นฝัน
อืม
เออ
ฝันเพิ่นมาเรียนน้ำ
โอ
โอ้
มาหาน่ะ
้ขวนขวนเขาเจ้าเอิ้น
โอ้บัดนอนฝัน
เออ
ขวน
มาเรียนน้ำน่ะ
วิญญาณ
เออบ่เลยว่าอันง่วยประตูเขามาพี่เขามาพี่ว่าซั่นไปจับคันหัวอยู่จังซี่ล่ะ
อืม
จับคันหัวอยู่
เออ
โอ้ยเฝ้าเถอะดิว่าซั่น จับมันเฝ้าอีหยัง
อืม อืม
ขึ้นซักยานเดี๋ยวเห็นแต่สันงอนไปแมบแมบเลย
บ่บอกเลขบ่นี่
ที่แรกผมก็จะถาม ถามบ่ทันบ่ทันเราเราเฝ้าโพด
เราไปก่อน
ว่าเฝ้าว่าซั่น
โอ้
เฝ้าแล้วก็นิบเลยเห็นแต่ส่วนแมบแมบเลย
ผู้ตายเนี่ย บ่
เนาะ
ผู้ตายนี่ตัวหึ่มนี่
เออผู้ตายนี่เออเพราะว่าเราไปเรียนน้ำตลอด
เราตายอายุเท่าไหร่ตัวหึ่มพ่อหูจักบ่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพอดี
อืมเจ็ดศูนย์
โอ้อย่าว่าออกเจ็ดศูนย์เถอะเว้ยเนาะ
เจ็ดศูนย์เต็มเต็มเลยประตู
เจ็ดสิบปีเลยสิ
บ่
อืม
บ่มีบินจักหน่อย
วันเกิดเลยเบิ่งเลย
โอ้เราเกิดวันที่หกบ่
เกิดวันที่หกตายวันที่หก
โอ้
เออ
บักเกียก็หก
มาเขียก็เอาหกบาดนี้
บ่เกียกับหก
เออ
หมดบุญจน
เออเมื่อบุญตายเมื่อเกิด
ตายมื้อ
อืม
อืม
ตายวันที่หก
ตายเมื่อเกิดนี่คือเบิดบุญเนาะเพิ่นว่าเนาะ
เออเมื่อบุญดีนี้ตายเมื่อเกิดเราเกิดวันที่หกคุณบอก
อืม
อืม
ตายวันที่หกเดือนนี้เดือนเดือนเดียวกันนี่
อืม
บัด
เกิดเดือนนี้ตายเดือนนี้
อืมตายอย่างนี้แน่นอนบอก
โอ้ โหคักอยู่ครับ
พระเจ้าว่ามีผู้เดียวเนาะท่าน
อืม
หมดบุญแล้วเนาะ
เมื่อบุญ
หมด
หมดคัก ต้องไปสร้างใหม่
บ่ได้เกิด ผู้นี้บ่ได้เกิด
ตุลืออยากแน่นอนบ่บัดนี้
อันใดบ้าง
อยากแน่นอนบ่
อยากแน่นอนคือเพิ่นบ่
อยากแน่นอนคือเพิ่นบ่
แน่นอนคือแบบ
บ่
บ่บ่
นี้ล่ะ
อันนี้อันนี้พระท่านไอ้พระท่านไอ้ว่าเขาเจ้าก็ถามอยู่ตัว
บ่เอาบ่เอาจังซี่
เออ
ดอกไม้มันงามเด้เขาเจ้าถือมาตัว
เออ
อันตัวเลยอยากได้บ่ท่านเออเอาไว้สักก้อนนั่นดอกว่า
เออ
เขาเจ้าหัวแต่ตุ้งเต่าเอาไว้สักก้อนท่านดอก
เออ
พระท่านไอ้ว่าเด้ออันนี้กันเออ
เออเออเอาเอาเอา
งอกวันกันนี่บัดนี่ โอ้ยว่าซั่น
เอาก็ชัดเจน
เออ
สำหรับตัวเลขในส่วนของพอไส้ก็ได้มา
ห้า
ห้าเม็ดเดียว
อ่าเม็ดเดียว
คันที่มันเสียเอาตัวไส้นี่เสียเอาหยังใส่
หึ
คันแม่นเสียเอาเลขใส่น่ะเสียหยัง
ว่าสามกับสามแล้วสามหาเป็นสั้นหาสามเป็นสั้นเนี่ย
ฮะ คันแม่นสิซื้อก็สิซื้อสามห้าห้าสามเนาะ
เออ
บาทนี้เป็นในส่วนตัวเลือบาทนี้
นั่นแหละ
อ่าคันแม่นสิเรียนสิเรียนตัวใดหลังจากที่ไปงานศพแล้วก็มาฝันว่าผู้ตายที่เขาไปงานศพมาหาอีกในคืนหนึ่งเนาะ
เนี่ยว่า
เขาสิซื้ออายุเขาสิซื้อลักษณะในเลขเพิ่นนึกกวดมาตั้งแต่ฟ้าโล่งพุ่นบ่
ที่ซื้อตัวนี้ ฟ้าหลวงนี่บ่ซื้อ
บ่ซื้อเป็นหยังคือบ่ซื้อ
ที่ซื้อตัวนี้ซื้อหกสาม
ซื้อหกสาม
ซื้อลอตเตอรี่นี่มักกักไปหาสามมองแล้ว
สามมาใส่ใส่เดี๋ยวนี้สามมาใส่เอามาใส่น่ะ
หกสาม
มียนละไหม
แน่
เออ
แน่
เจ้าสามมาใส่
คือบ่บอกที่ไปที่มาเนี่ย
พ่อตู้นี่เอาเอาหาใส่เอาสามใส่
อืม
เลื่อนกันแต้มหนึ่ง
อืม
แต่เบิ่งมันเสียว
เอาง่ายๆว่าหกนี่มั่นใจแล้ว
เออมั่นใจ
เพราะว่าเลขมะเขือกับหกมือเกิดเพิ่นกับหก
เอาเอาหาหกน้ำนี่เด้อ
มือตายเพิ่นกับหกเนาะ
ถ้าซื้อเลขล่างสี่ซื้อเจ็ดศูนย์
ซื้อเลขล่างซื้อเจ็ดศูนย์ซื้ออายุเพิ่น
เออ ซื้ออายุเพิ่น
โอ
เพราะมัน้ตาย
เอาคันซื้อเพิ่นสิซื้อเลขล่างเพิ่นซื้อเจ็ดศูนย์เด้อพ่อพี่น้องเด้อเนื่องจากว่าเป็นอายุอ่าของคนตาย
อืม
อ่า
อายุเราเจ็ดสิบพอดีเลย
วันเกิดเกิดวันที่หกวันตายก็ตายวันที่หก
เออ
ก็คือได้หกมาเม็ดเดียว
ได้ผมมาเม็ดเดียว
บานนี้ก็เลยเสียวสามมาใส่แต่ว่าบอกที่มาของสาม
เจ้าสามใจ เพราะว่าสามนี่มันมักแห้งผู้ใดก็ได้ผู้เขาเจ้ามาแต่ปุ่นเขาเจ้าก็บอกด้วยกันอย่าลืมเป็นเลขขาด
อืม อืม เลขฟ้าโล่งไฟ เลขฟ้าโล่งอีหยังย้ำให้จักบาทนะ
เจ็ดสี่สองหน่อย
เจ็ดสี่สองเอาก็ให้ เอฟ ซี ไปพินิจพิจารณาเอาทนตัวเนาะมักตัวใดก็จัดตัวนั้นทนตัว
ส่วนตัวมากเอา
บอกตัวนี้ก็ออกตัวไม่ทนตัว
ไม่มันอยู่ออกนี่เลยออกนี่ละออกนี่ไงละ
<laughs> เออเอาเอาอาจารย์ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆ